สวัสดีครับผม มื้อนี้พามาทำยำรวมมิตรครับ มีมาม่าครับ มีไส้กรอกครับ ซื้อมาแต่บิ๊กซีครับผัก นี่ครับส่วนประกอบมันครับผม เห็ด ถั่วดินครับผมถั่วลิสงครับวุ้นเส้นมาม่า ครับ น้ำจิ้มมันหมูสามหมูสับครับหมูบด รอติดตามมึงครับสิเป็นหน้าตาแบบใดครับผม เดี๋ยวพาไปเก็บบักพริกจากไร่ด้วยครับ ขาดอีก อยู่ครับ ขาดเครื่องเคียงอยู่ครับเป็นบักพริกครับผมเดี๋ยวผมพาไปเบิ่งบรรยากาศจากไร่เลยครับเก็บสดๆจากไร่ครับผม ครับพริกสวยๆงามๆครับมันก็บ่ค่อยงามปานใดครับมันหลายชุดแล้วครับผม แบบออร์แกนิกบ้านเฮา โควิดช่วงนี้ ไปรอติดตามเบิ่งสวนมะนาวครับจะเป็นแบบใดครับผม ครับวัตถุดิบบรรยากาศบ้านๆเฮาครับ นี่ครับต้นมะนาวครับ มีโลนอยู่ครับ ได้จักประมาณ 4-5 หน่วยก็พอครับนี่ต้นมันครับ หน่วยมันโลนหมดแล้วครับ ช่วงนี้หนาแรงพอดีครับ แม่นต้นมันหมดเลยครับ ไปครับถ้ารอเบิ่งครับวัตถุดิบเป็นไงครับผม เก็บมาครบแล้วครับรอติดตามมึงครับ มาเบิ่งครับ วัตถุดิบนี่ มีพริก ครบแล้วครับผักเพิก รอติดตามมึง สวยไงจากกรุงเทพเพิ่นมายับให้กินครับผม ไปถ้ารอติดตามมึงครับ ครับหั่นหมูยอไปน้ำครับ วุ้นเส้น เสพมาแต่กรุงเทพเลยครับ
อยู่บ่
บ่อยากออกกล้องครับให้เห็นเครื่องตัวครับ งามสำเนียงมาแต่เกาหลี <laughs> หั่นหมูยอครับ ไปครับติดตามเบิ่งไปเรื่อยตอนยำตอนนี้ ก็ กำลังทอดถั่วดินอันนี้ก็เห็ด นี่เห็ดอิหยังหรอ ฮะ
คนญี่ปุ่น
เห็ดโคนญี่ปุ่นครับ ผักกะหล่ำครับ พริกออร์แกนิกครับสิบ่งามแน่หรอครับ แบบบานๆเนาะครับ ไปถ้าเบิ่ง ขาเรือถั่วดินกำลังทอดอยู่ครับ เบิ่งหั่น เมนูหอมหั่นแล้วบ่
นี่เลย
หอมหั่นแล้วครับ กุ้ยสาย แม่นบ่ชื่อมัน กุ้นสายให้กุ้ยสายวะ
คุณชาย
กุ้ยช่าย ใส่กรอกลงไปครับ มาเด้อครับพ่อแม่พี่น้อง มากินยำรวมมิตรในกันครับผม มีมาม่าครับ
บ่ได้ยำเลยมาม่า
นี่ว่ายำรวมมิตรเนาะยำใส่กันเนาะ
ยำใส่วุ้นเส้นซื่อ
บ่ยำรวมมิตรน้ำครึ่งหนึ่ง ยำบุญเส้นกับยำรวมมิตรครับ ติดตามเบิ่งครับสิเป็นอย่างไรครับผม สิแซ่บสีนัวบ่ครับ เอาพวกหมูพวกหยังมา ต้มครับ ถ่ายำครับผมรอติดตามมึง ยำสิเป็นอย่างไรครับ นี่ครับคนกรุงเทพทอด นี่ของผม ตัวลิสงทอด เบิ่งเลยครับของไผสิใหม่บ่ใหม่ รอติดตามครับผม สาวสินกันนะครับ สาวไส้ขึ้นนะครับ ครับผมฮ้อนๆครับลวกเส้นครับตอนนี้ วิธีลวกเส้นครับมาม่า รสใดก็แซ่บหมดครับ รอติดตามมึงครับเท่าทานกับบานๆเนาะครับ วุ้นเส้น วุ้นเส้นครับผม ลวกลงไปครับ ประมาณ3 นาทีครับวุ้นเส้น คนๆแล้วค่อยเอาขึ้นครับผม ไปรอติดตามดูครับ แล้วก็ลวกผักครับ ลวกวุ้นเส้นแล้วก็ลวกผักครับ รอติดตามเบิ่งเมนูยำๆง่ายๆครับ เมนูละยำครับมื้อนี้ ง่ายๆครับแซ่บๆง่ายแถมแซ่บครับผมเมนูนี้ รอติดตามเบิ่งครับ
มันคือแบบนี้
พริกครับผม พริกลงไปประมาณ30 เม็ดครับ พริกปลูกเองกินเองครับ รอเบิ่งให้แซ่บสินัวบ่ครับผม มาดูผักลวกผักต่อไปครับ มาครับมาทำกันยำเลยครับ ใส่ซอสพริกลงไปครับ ครึ่งขวดครับขวดเล็กครับผม น้ำตาลครับ น้ำตาลประมาณ3 ช้อนโต๊ะครับ น้ำปลาประมาณนั้นเลยครับ เลยมักแซ่บเลย ปรุงครับ ประมาณทัพพีหนึ่งครับน้ำปลาตาแม่ครัวครับผมตาอื่นบ่แสบเลยครับ ตาแม่ครัวครับ แล้วคนๆเข้ากันครับ มะนาวครับ มะนาวนี่ประมาณอยู่4 ลูกครับผม ใส่ลงไปเลยครับ แล้วก็คนๆๆแล้วก็ท่าซิมเบิง ว่ามันสีแซ่บปานใดครับ เบิ่งครับเครื่องเคียงครับผมหากินบ่ครับ หมู ครบชุดเลยครับหมูลูกชิ้นผักครับผม มารอติดตาม มะนาวอยู่ครับตอนนี้ มาครับหมูยอลูกชิ้น หมูบดครับผม ใส่ลงไปครับกับน้ำซุปมันเล็กหน่อยครับผม คนๆให้มันเข้ากันครับ ไปเรื่อยๆยาวๆครับ การทำอาหารต้องใจเย็นๆครับถึงจะออกมาอร่อยครับผม ใครเข้ามาเบิ่งก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจ ครับ พ่อแม่พี่น้องครับ ไลค์กดไลค์กดแชร์ขอให้ร่ำรวยครับปีใหม่แล้วครับผม
นี่คือยำมาม่า
ยำมาม่าครับ ครับใส่ถั่วลิสงลงไปแล้วครับ เดี๋ยววุ้นเส้นใส่ลงไปครับ มาเบิ่งไปเรื่อยๆครับผม ใส่มาเลย ใส่หลายแซ่บหลาย
หนึ่งของเอานั่นมาใส่ มันแซ่บ
มาครับ เป็นยำรวมมิตรครับผม วุ้นเส้นมาม่าครับ แต่ว่าแยกคนละฝั่งครับ เอาใจคนหลายคนครับ นะฮะ ไปมักฟังนี่ก็รวมครับไปบ่มักรวมก็บ่ต้องเอาครับผม อันนี้วุ้นเส้น